สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมกับการแนะนำวิธีการใช้งานแอป Facebook ครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อปิดสถานะกำลังใช้งานบน Facebook หรือว่า Messenger ในเครื่องเรา เพื่อที่ไม่ให้ใครรู้ว่าเรากำลังใช้งานอยู่ หรือว่าแฟนก็แล้วแต่เวลาเห็นเราออนสถานะกำลังใช้งานก็จะทักมาบอกว่าทำไมออนตลอดเวลาเลย ทักหาทำไมไม่ตอบ ดึกแล้วทำไมยังไม่นอน แล้วอีกหลากหลายคำพูดครับผม และวันนี้บอกใช้ไอทีก็เลยจะมาแนะนำวิธีกันครับ เพื่อว่าท่านผู้ชมท่านไหน ต้องการปิดสถานะการใช้งานไม่ให้เพื่อนของเรารู้ว่าเรากำลังใช้งาน Facebook หรือว่า Messenger อยู่โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับผม ก็ให้เราแตะไปที่แอป Facebook ครับผม แตะเข้าไปก็ให้เราแตะตรงที่ 3 ขีดด้านบนครับผม จากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงข้างล่างครับ แตะคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปเลย แล้วแตะคำว่าการตั้งค่า จากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงข้างล่าง แตะตรงที่สัญลักษณ์รูปคนที่บอกว่าสถานะกำลังใช้งานก็แตะเข้าไปเลยครับผม แตะเข้ามาแล้วก็ให้เราทำการปิดสวิตช์ที่เป็นแถบสีน้ำเงินครับผม จากนั้นระบบก็จะถามว่าปิดสถานะที่กำลังใช้งานอยู่ใช่หรือไม่ ก็ให้เราทำการปิดได้เลยครับผม จากนั้นก็ให้เราออกจากแอป Facebook เข้าไปที่แอป Messenger ได้เลยครับผม ก็แตะเข้าไป แตะตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านบน จากนั้นก็แตะคำว่าสถานะกำลังใช้งาน ก็ให้เราปิดสวิตช์เหมือนเดิมครับผม ระบบก็จะถามเราเหมือนเดิมครับผมว่าเราต้องการปิดสถานะการใช้งานใช่ไหม ถ้าเราปิดสถานะการใช้งานระบบก็จะบอกว่าคุณจะไม่สามารถเห็นได้ว่าเพื่อนหรือว่าผู้ติดตามของคุณกำลังใช้งาน ก็ให้เราทำการปิดได้เลยครับผม และวันหนึ่งถ้าเราต้องการเปิดใช้งานสถานะการใช้งานของเราก็ให้เราเข้าและทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนเราก็จะไม่เห็นว่าเรากำลังใช้งานบน Facebook หรือว่า Messenger แล้วครับ แนะนำเพิ่มเติมครับ ถ้าเครื่องของใครที่ทำตามขั้นตอนเหล่านี้แล้ว ยังแสดงสถานะกำลังใช้งานอยู่ โดยขึ้นเป็นแถบสีเขียวก็ให้เรารอระบบประมวลผลสักครู่ครับผม หรือว่าเราจะทำการปิดมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราก็ได้ครับผม จากนั้นก็ให้เราเปิดใหม่อีกรอบก็ได้ครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปิดสถานะกำลังใช้งานบน Facebook และ Messenger หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แต่ท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งถัดไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ